สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องไทข่าพาล่าสมบัตินะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาดูเหรียญปลอมนะครับพอมีคอมเมนต์ที่แล้วนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่า อยากให้ผมเอาเหรียญปลอมมาให้เปรียบเทียบดูบ้าง เพื่อจะได้เป็นข้อตัดสินนะครับเห็นไหมครับ การที่เราจะมาดูเหรียญปลอมนะครับปลอมได้ดีนะครับจุดตายตรงนี้ดูง่ายครับ ตัวเลตัวหนังสือจะไม่คมชัดนะครับเห็นไหมแล้วก็ห่วงจะไม่จะไม่จะ smooth นะครับตัวห่วงจะไม่มีเศษเกินเนื้อเกินออกมา แล้วก็การตัดขอบนะครับนี่ก็พยายามจะทำให้เหมือนนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่เลย นะครับตัวเลขข้างหลังก็ไม่ค่อยชัดนะครับโดยเฉพาะการตีเลขนะครับการตีเลขนะครับเลขจะเสมอกันนะครับจะแตกต่างจาก การร่องรอยของลักษณะของการพิมพ์ดีดบางคนอาจจะไม่ได้พิมพ์ดีดนะครับอาจจะไม่ทราบว่าร่องรอยการพิมพ์ดีดเป็นยังไงผมเคยพิมพ์ดีดนะครับทันสมัยพิมพ์ดีดเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ย ตัวหนังสือของเขาจะเป็นหลุมลึกลงไปแล้วมันจะไม่ชัดนะครับนี่ให้ดูขอบ นะครับให้ดูกันทั้งสามเหรียญนะครับ อันนี้ที่ร้านนะครับเขา ให้เช่าอยู่ให้ขายอยู่สองร้อยบาทต่อเหรียญนะครับนี่คือของปลอมนะครับ นี่เห็นไหมครับลองดูเหรียญ นะครับในตาของรัชกาลที่เก้าก็ ไม่ค่อยมีนะครับนี่เห็นไหมครับ ปลอมได้สวยนะครับปลอมได้สวยมาก นี่เลยเหรียญชาวเขา อ่า วันนี้มีให้ชมสามเหรียญนะครับปลอมสวยๆนะครับโดยเฉพาะตัวเลขนะครับปลอมสวยมาก นะครับเขาก็ตั้งใจนะครับเขาเปลี่ยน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 ตัวจังหวัดด้วยนะครับอ่าทีนี้เรามาดูของแท้นะครับนี่คือของแท้ครับผม ของแท้จะขอพูด ยาวหน่อยนะครับนี่ครับเหรียญรัชกาลที่เก้า ของแท้เห็นไหมครับในตาของรัชกาลที่เก้าก็เห็นนะครับเนื้อเกินตรงห่วง ก็มีนะครับเนื้อเกิน ถือว่า เป็นเหรียญที่เปรียบเทียบได้ดีนะครับกับเหรียญเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะครับเนาะเหรียญเมื่อกี้กับเหรียญนี้นี่ดูดูครับดู นะครับ ตัวหนังสือคมชัด รูปเหรียญ ชัดนะครับรูปตรงข้างๆนี่ก็ถือว่าชัดเจน นะครับสวยงาม ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ ที่ผมให้ดูเห็นไหมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับตัวหนังสือไม่ชัด นะครับด้านหลัง นะครับโดยเฉพาะ ตัวเลขที่ใช้ต่อเห็นไหมครับตัวเลขที่ใช้ต่อ มันจะไม่ชัดเหมือนของแท้นะครับนี่คือของจริงนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม ตรงเลขเก้าหรือว่าเลขสามเนี่ยการตอกในลักษณะของใช้พิมพ์ดีดในการตอกเนี่ยเลขไอ้เลขเล็กเลขมันจะเล็กเรียวแหลมนะครับไม่เหมือน เหรียญที่ผมให้ชมเป็นตัวอย่างนี่นะครับ มันจะเป็นทื่อๆตรงๆปู้ๆนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราสังเกตเลขศูนย์ นะครับตรงตรงข้างบนและข้างล่างนี่ก็จะใหญ่หน่อยแต่ตรงข้างๆนี่ก็จะเล็กนะครับนี่ คือจุดจุดสำคัญเลยนะครับนี่ครับส่วนในตาเห็นไหมครับนี่คือในตาของเหรียญแท้ก็จะเห็นในตาของรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือเรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับนะเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับให้คนที่ ศึกษาเหรียญชาวเขานะครับชอบเหรียญชาวเขา นะครับรูปเหรียญไม่มีบวมนะครับผม แตกต่างนะครับนี่คือขอบเห็นไหมครับขอบขอบ อ่าขอบตัด สองขยักไหมครับนี่นี่นี่ให้ดูกันชัดๆครับชัดๆเห็นไหมครับนี่เลย นี่ครับ เอฟ ซี นี่คือขอบเหรียญเหรียญชาวเขา นะครับ นี่ เห็นไหมครับ รูปทรงสวยงาม นะครับเหรียญคมชัดเนื้อไม่บวม ออกโทนสีขาวนะครับเนื่องจากเป็น สีของอัลปาก้านะครับนี่ นี่เลยครับผม นี่อยากให้ดู ความสวยงาม นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ